สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มคือเก่าคือเก่าเนาะ ช่องสาวกึ่มใจสว่างเนาะพี่น้องป้าโธ่ อากาศร้อนฮนนะพี่น้องเนาะ เดือนเมษาเข้ามาแล้วปัดว่า เข้าสู่ฤดูกาลหน้าร้อนแบบเต็มสติงนะคะพี่น้องเต็มคาราเบล มาถ่ายคลิปก็ใส่หน้ากากหน่อยหนึ่งเนาะอย่าหน้าดำพี่น้องเอ้ย ร้อนแห้งมานี่ไม่รู้กี่องศาพี่น้องเอ้ย ฝากไปกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe สักกึ่มอีกแล้วพี่น้องเด้อ เพื่อจะมีกำลังใจคลิปใหม่ๆเนาะมื้อนี้ก็มาหาน้อง บุญทวีพี่น้อง อ่าเอเอซิละทางอเมริกาเพิ่นให้มาหาถามข่าวข่าวเนาะ รอบก่อนที่ว่าจะมาเจาะน้ำให้น้องบุญทวี แต่ว่าเจาะบ่ได้พี่น้องเพราะว่า อ่า เป็นพลานหินเนาะดินเพิ่นเจาะบ่ได้น้ำบาดาลมันเจาะบ่ได้พี่น้อง ก็เลยสิมาหาเพิ่นแจ้งถามข่าวข่าว เรื่องหำเรื่องเฮียนเรื่อง จังไรต่ออยากเรียนบอเพิ่นกะสิเข้ามาส่งเสริมเนาะ อยากให้มีน้องๆมี การศึกษาเพื่อว่าไปคิดการเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นก็สิได้แบบ เอาตัวเองรอดเนาะ คุมื้อนี้ต้องระดับการศึกษาไปเรียน ไปเหตุการณ์อยู่เวียงจันทน์กะสร้างเนาะต้องมเจ็ดเพิ่นจึงหับพี่น้องเอ้ย โอเคบ่ไหวลายยายห่างไปไปหาน้องบุญทวีกันเลย อยู่บ่เนาะเห็นนี้ควันถ่านเนาะพี่เนาะ มิ้นมิ้นสบายดีตู้ค้ำตู้เด่นมื้อนี้ก็มากับตู้เด่นตู้ค้ำสองคน
สบายดีเนาะ
ตู้เด่นปันสุกตู้คำปันสุกเนาะ
โดยเปิดกล้องก่อน
ฝากไปกำลังแรงใจภายในกดไลค์กดแชร์ภายในพี่น้องไป
โดย ไปเอาเข้าไปเลยเอา
พอมีงานยังสกึมกับสิฝากให้น้องๆเฮียนต่อ
สบายดีเนาะ สบายดีคือกัน
สบายดีสบายดีฝากให้น้องๆเพิ่นเป็นผู้ดำเนินการต่อเนาะว่า
นี่เพิ่นว่าอยากให้น้องไปเข้าโรงเรียนบ่คือมันวันใด
งาน แม่นมาถามว่าเป็นจังได
เรื่องของน้ำเรื่องเจาะน้ำเนาะ
ดิ จนน้ำกับบ่ได้บ่ได้บ่ได้มาเลยเนาะบ่คำเนาะจะ
โดยเพราะว่ามันแถวนี้มันเจาะบ่ได้แม่นบ่
ถามแล้วบ่
ถ้าเจาะบ่ได้ก็ เพิ่นสิส่งเรียนหรือว่าแนวใด
เออแม่นแม่นจะถามความรู้สึกน้องก่อนว่าจังได
อืม แม่นๆเนาะ
เป็นได้เจาะแล้วบ่น้ำนะ
ยังๆเนาะต้องเจาะ
จะบ่แม่นเจ้าถามจะกินเนี่ยมันบ่ได้ซะบ่
แม่นเพิ่นว่าเจาะบ่ได้เนาะตู้เนาะ
สูง
มันหินเด้
อืม
มันเป็นก้อนหินหลาย
ฮ้อนแท้นี่
อืม
ประตูกับแป้งรถตักแดดโพดโพดเลย
ฮ้อนๆๆๆ
ผู้เฮ็ดทาน อ๋อดูอลีแล้วเนาะน้องบุญทวีนี่
แดดบัดนี้ก็บ่ได้อยู่เนาะน้องทวี
เอ้าสบายดีเด้อเนาะ น้อง
สบายดีน้องบุญทวี
บุญทวี
สบายดีน้องบุญทวี
มาพี่ก่อนไหม
เฮ็ดหยังอยู่ลูก
มามามันส้นอยู่ห่มก่อน
ฮะ
พี่พี่มาโฮมพี่มา
จะเฮ็ดหยังวะน่ะ เผาถ่านอ๋อเมนขนถ่าน
ถม
ถมบ่ลูกถมให้มันแบบ
โดย
หรือว่า
มัน
หรือว่าเจ้ายังบ่แล้วบ่
แล้ว
แล้วบ่
พี่มานั่งพี่ก็ได้นี่มันจังโฮมเนาะ
เอามานั่งทำผมก่อน
ดูอลีน้องบุญทวีเนาะเฮ็ด
มาบ่กัดบ่
นั่งก็ไปเถ่าก็ได้นั่งลูก
มาบ่ครบบ่นี่
ป้า
อืม
สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดย
โดย
สบายดี
สบายด
โดียโดยโดย
ตั้งแต่เขามาห้ามมันก็บ่ได้มาเลยเนาะ
โดย
บ่ได้มาโดนเติบเนาะอยากเวียกอยากงานสบายดีอยู่เนาะ
อืม
โดยสบายดีอยู่
ไปได้น้องบุญทวี อันคือว่าเห็นอันในคลิปอันเพิ่นว่าเห็นขุดของน้ำเฮ็ดของน้ำเองเลยบ่นี่ เก่งเนาะ
แม่นบ่
ไปได้ตุ่มเพิ่นไปหาหมอเศร้าแล้วบ่ลูกมึงดูค่ะ
เช้าแล้วเนาะ
เพิ่นเบิ่ง
อืม
เช้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เศร้าแล้วเด้
เศร้าแล้วเนาะ
โดยเศร้าแล้ว
อืม
ใช้เจ้าคุดอยู่ใช่ไหนห้องน้ำนะ
พาเพิ่นไปเบิ่ง
โอ
ขุดเองเลยบ่น่ะ
้
เพิ่นอีขุดเองเพิ่น
ขุดกับประตู อ่า
อืม
เก่งเนาะจบเนาะ
ดีดีดีเนาะขุดเองขุดเดียวเลยพี่น้องเลย
ดินก็บ่ได้แม่นอ่อนในสาวกึมไว้แถวนี้นะ
แม่นดินพลานหินเนาะ
น้ำได้ใช้ได้เลยบ่
โดย
ยังบ่ทันได้
เจาะบ่ได้บ่ถือว่าได้ได
ก็สิไล่อยู่เห็นทั้งเทิงเขาเจาะเขาไล่อยู่
อ๋อ
เออต้องเจาะทางเทิง
แน่
เทิง
โดย
เจ้าเทิงทางใด
นี่แหละทั้งเทิงอันบอนเฮาไปนี่
ทัด ทัดไปในหนึ่งมีเขาเจ้าเจาะในเฮือนเขา
ปิดเสียงเพลงเด้อ
แม่น
ปิดเพลงก่อนเนาะ
ฟีดให้นะอีหล่ะคำแพงดอก
อืมอืม
ฟีดให้นะดอก นี่ทั้งเทิงเฮาไปนี่เขาว่าเขาจ่อไล่เขาว่ามันออก
อืม
โดย
เออแต่ว่าเพิ่นผู้จ่อเพิ่นก็อยู่ในเทิงเทิงหั่นแหละเพิ่นจ่อใส่เองเพิ่น
รายละเอียดนี่เราต้องถามเพิ่นเนาะว่าเลิกส่ำใดเนาะ
โดยคือว่าจักเมตร คือว่าเพิ่นจ่ออยู่ทั้งเทิงคือว่าสิบสองเมตร
อืม
เออเฮาขึ้นไปบาง
สิบสองเมตรมันก็บ่เลิกดอก
เออคือว่า
อืม
ที่สองเมตร
สิบสองเมตรเพิ่นเพิ่นได้น้ำ
โอ้ถึงน้ำ
โอ้แสดงว่าน้ำ น้ำน้ำดีสิแสเนาะ
โดย
แต่บ้านเฮาสามสิบสาม สามสิบปลายขึ้นไป
โดย
แม่นสามสิบปลาย
เนาะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบได้สามสิบปลายก็มีได้เออ
อืม อันนี้สิบสองนี่โอ้ถือว่าน้ำ <laughs> น้ำดีเนาะประตูเนาะ
คำมันได้กะเพิ่นสิเจาะให้มันได้
แม่น
โดย
บ่เลย
หากเพิ่นว่าจังซั่นนะหากแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเว้าอยู่เพิ่นว่า
อืม
คันว่าเออสิจ่ออีหลีแล้วเพิ่นสิมาเบิ่งให้
โดย
โดย
อืมแม่นแม่นผู้ทางมาเจาะ
โดย โดยเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเบิ่งคันว่า อ่าทางน้องบุญทวีอยากไล่น้ำอีหลีแล้วก็คันมีผู้ใหญ่ซอยเพิ่นแล้วเพิ่นสิมาเบิ่งให้
อืมโดยโดยแต่ห้องน้ำนี่ไผเฮ็ดซะไผเฮ็ดน่ะ
โดย ขุดเองคิด
โอ้เฮ็ดเอง
โดยคิดว่าอันเพิ่น เบิดแล้วหั่นนะย่านว่าเพิ่นเบิดแล้วแล้วก็เลยว่าอ้าคันเพิ่นเบิดแล้วแล้วก็ เลยว่าอันพากันขุดห้องน้ำจังซี่นะว่าขุดเอาเอง
โดยเอา
อืม
ขุดเองเนาะ
ขุดเฮ็ดเอง
เอาเองเฮ็ดเองบ่มีไผซอยเนาะ
โดยบัดนี้ผู้ดีจังว่าขุดแล้วแล้ว
เอา
ผู้ดีจะว่าเห็นผู้เพิ่นมา อันซอยหันแล้วแม่ผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้หันแล้วเพิ่นมาเว้าคืนบัดนี้จังว่าจะได้โจคืนบ่ได้เฮ็ด
อืม
เพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันโตเฮือนครัวแล้วเอาห้องน้ำกับหันเลยเพิ่นเว้าแนว
อืม
อื
นี้
ม
ก็เลยได้หยุดเพียงหันก็เลยบ่ได้
ก็เลยบ่ได้ขุดเนาะโอ
โดยก็เลยบ่ได้ขุด
้เพิ่นสิต่อเรือนครัวให้แล้วก็เอาห้องน้ำติดตัว
น้องบุญทวีออกเฮียนโดนหรอบ่นี่
ออกได้สองปีเลยเด้
ป่าสองปีแล้วอีก
โดย
โดนเนาะ
แม่น
โดย ก็สิออกหันมันก็ หลายแนวอยู่ เพราะว่าแม่เฒ่าแม่ย่านี่มันก็บ่มีไผสิซอยเวียกหั้นนะ
อืม
แล้วก็มันก็มีตั้งแต่น้อยๆน้อยๆผู้ไปเฮียนนั่นน้อง
อืม
อื
ของเรานี่
ม
อืม
เออมันมีแต่น้อยๆผู้ใหญ่อีดีแล้วแม่นเรานี่
โอ
กายน่ะยั
้
อืม
งน้อยเบิดจังซี่นะ
ถือว่าผู้นี้นี่เป็นเสาหลักเลย
อืม
โดยก็เลยว่าอ่ะเราก็ไปหอดห้อง
อืม
เราก็ไปเลยมหนึ่ง
โดย
มหนึ่งเนาะ
เออมหนึ่งแต่ว่าเราก็ เฮียนอันก็จนฮอดปีหันแหละวันนี้เราออกแล้วพอบ่มีอันใบออกโรงเรียนจังซี่นะ
อืมบ่ได้ใบอันนั้นเนาะ
โดยบ่ได้ใบออกโรงเรียน
อืม
อืม
แล้วก็เลยอันแม่ย่านี่ก็เลยบอกว่าอาคันว่านั่นแล้วก็ มีแต่ว่าซอยเวียกซอยงานอันแม่ย่านี่ซาว่าทั้งแม่นี้พอได้ ขนดัวขนปืนซอยแล้วอาศัยว่าให้น้องสองคนสามคนนั่นเฮียนซะดีกว่า
อืม เลย
เออเพราะว่าน้องเราสามคนมันยังน้อยๆน้อยๆเลย ตะกี้แล้วว่าอ่ามีสามเนาะบัดนี้พอดีจังว่าพ่อกับแม่
อืม เลย
ก็ฮู้ว่าแม่หันเมื่อ อ่าเมืองถอกเมืองไทยแล้วจังว่าผัวหันก็เลยไปเอามาให้อีกผู้หนึงลูกหัน
อ
เอาเป็นผู้หืญิงบัดนี้
ม เลย
เพราะว่าลูกเรามีสี่คนเลย
อืม
อืม
ก็เลยเป็นผู้หญิงผู้หลาผู้สุดท้ายค่ะ ก็เลยได้เอามาให้อีกเอามาแล้วก็เอามาให้ แม่นี่เลี้ยงคือเก่า
อื
แล้วก็เลยขอให้ผู้นี้ออกโรงเรียน
ม
อืม
เนาะ
แล้วก็พอได้ซอยแม่นี้จังซี่นะ
ต้องมาแบ่งเบาภาระซอยเจ้า
โดย
ส่งส่งน้องเฮียนบัดนี้
ส่งน้องเฮียนให้น้องเฮียนซะว่าเพิ่นก็ไปฮอดมหนึ่งแล้ว
อืม
อันได้เขียนออกอยู่บ่
โอ้มหนึ่งเลยก็ถือว่าโอเคนั่นถือว่าเติบหนึ่งเด้อเนาะ
เพราะเอ้ยหักเพิ่นก็เป็นห่วงอย่าเฮียนฮอดมเจ็ดเพราะว่า
แม่น
คันห่วงอนาคตเราผัดไปเฮียนไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกหยังก็สร้างเนาะพี่น้อง คือเขาต้องมีใบประกาศมเจ็ดมันจัง
โดย
เขาจังสิรับแล้วมันก็เป็นอันอนาคตของเราเนาะ
แม่น
โดย
โดย
แล้วก็สิมาเผาถ่านตลอดชีวิตบ่หรือจังไดเพิ่นก็ถามเนาะแบบมันก็เป็นไปบ่ได้
อืม
คือผู้ใหญ่เพิ่นเห็นคลิปนะ
เพิ่นอยากช่วยเนาะ
โดยเออก็ถาม เพิ่นผู้เพิ่นสิเฮียนต่อนี่แหละคันว่าเออเพิ่นอยากเฮียนก็ แล้วแต่เพิ่นจังซี่นะ คันเพิ่นว่าเออบ่อยากเฮียนแหละอยากซอยเวียกซอยงานก็แล้วแต่เพิ่น
อืม
อืม
ตะกี้ว่าว่าสิเจาะน้ำมันเจาะบ่ได้เนาะ
แม่น
โดย
แล้วบัดนี้เพิ่นว่าให้มาถามเรื่องสิเรียนต่อบ่ก็ เออบัดนี้มาฟังว่าสิว่าเจาะน้ำได้อยู่พุ่นนี่ก็สิเว้าทักก็สิได้บอกเพิ่นไหมคันว่านี่นะ
แม่น ให้เพิ่นช่วย
ได้อยู่บ่เจาะน้ำนะ
หาก ถามเพิ่นหั่นเพิ่นว่าไรเพิ่นว่าเพิ่นว่าแนวนี้
น่าสิได้อยู่เพราะว่าอยู่เทิงพู้นเด้
แต่ว่าเพิ่นเว้าแนวนี้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งแล้วคันว่าเพิ่นมาเบิ่งแล้วแล้วว่าเออเพิ่นสิเจาะเนาะแล้วว่าคันเจาะลงไปแล้วคันฮอดอันเขตแดนว่ามันบ่มีน้ำแล้ว แต่เพิ่นก็ขอแต่ค่าน้ำมันรถเพิ่นว่าแนวนี้
แค่นั้น อื
อืม
โดย
ม
หากคันว่ามันมีแล้วก็เออก็เสียเต็มเพิ่นก็เว้าแนวนี้
ถ้า อืม
ค่าน้ำมันรถเฮาเสียบ่
บ่เพิ่นว่าถ้าเจาะลงไปบ่มีน้ำหั้นนะ
บ่ถ้า ถ้าเจาะมันมันบ่มีน้ำแล้วหั้นนะเพิ่
ก็นั่นแหละเฮา
อ่า
นเจาะบ่ได้แล้วหั้นนะ
เฮายันบ่มีน้ำสิบ่เสียค่าน้ำมันบ่ซะ
ว่าในในกรณีอันเจาะน้ำนี่เราเคยเห็นนะเขาเจ้าเจาะนี่
แม่น
เขาบ่ได้เจาะแต่รูเดียวเดะเขาสิเจาะเบิ่งหลายๆบ่อนคันยังบ่มีอยู่ก็คือเสียค่าน้ำมกน้ำมันให้เพิ่นส่ำนั้นน่ะนะ
อื ม มันก็สิเสียหลายหั้นแหละซะค่าน้ำมันเท่าใดซะ
ก็ก็บ่หลายเพิ่นก็บอกว่าเออเอาคันเว้าเป็น เงินบาทเงินหยังก็ ในลาวพันหนึ่งเพิ่นก็เว้าในนี้
อืม
อืมประมาณนั้น
หาหูน้ำเนาะพันหนึ่ง
แม่น
โดย
แต่ว่ามีคนเจาะอยู่แม่นบ่
อืม
มีอยู่หลักสิบเอ็ด
เอา
มีคนเจาะ
แต่ก็อยู่สูงแบบนี้บ่แม่ตุ
โดยสูงแบบนี้
เออ
อยู่เทิงน่าสิได้สิดอกเพราะว่ามีคนไปตู้อยู่พุ่นน่ะว่ะ
โดย
อ่าแม่นอยู่พู้นเนาะ
แม่น
อืม
อืม ลองเบิ่ง
เขตแถวนี้บัดมีแต่ไปถามเบิ่งเขา เขาเจาะจักเม็ด
โดยหักแต่ว่า ผู้ขาขึ้นไปบางกี้หัน อันไป อันบนเพิ่นขึ้นเฮือนหันก็ได้เว้าได้ร่วมกันเนาะเพิ่นว่า
อืม
เอาเพิ่นว่าเจ้าคือบ่เจาะน้ำโอ้ยมันยันเจาะบ่ไหลสังสิบ่ไหลว่าซั่นนี่เด้เราเจาะก็ยังไหลว่าซั่นสิบสองเมตรว่าซั่น
อืม
ใกล้กันบ่แหละ
ก็ใกล้คือบ่ใกล้หั้นแหละ
มันมันอยู่แถวเดียวกันเนาะมันอยู่โค้งสุดโค้งหากัน
โดย โดย
อยู่แถวนี้ในช่วง
เออแต่ว่ามันขวมปลาไปอีกหั้นนะขวมปลาไป
แต่ว่า อืม อ่าปลาปลาปิดปลากั้นไว้อยู่ดิ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้น้ำหนองอยู่
โดยใส่น้ำน้องแหล้ว
อื มน้ำหนองนี่เนาะ
โดย
น้ำน้องกินอาบบ่เลยจังได
อาบอย่างเดียว
มีแต่
อาบใช้
เอออาบแล้วก็มาใส่ล้างถ้วยล้างบวง
อาบใส่ล้างถ้วยล้างบวง กินเขาก็ซื้อน้ำอนามัยเอาเนาะ
โอ้ใส่น้ำมันนี่คุมมันนี่นะ
โดย
อื
โดย
มโอ้พี่น้องเลย
อันนี้ไหลขึ้นมา
ประตูมันก็อาบน้ำพู้ตากแดดอยู่พู้น <laughs>
นี่เนี่ยคือน้ำหนองที่น้องบุญทวีใส่
อาบอยู่หั้นแหล้วมันบ่มีเฮ็ดจั่งใด
โดย
เอ่อเนาะ
อืม
เป็นนะ
บุญเด้อบ่เด่น
โอ้
น่าจะ
มันขุ่นเลยน้ำขุ่นแห้ง
ขุ่นเนาะมันกับมันก็อยาก
เขาจะจกอยู่เนาะ
แดงแม่น
รถจกอยู่พี่น้อง
อยากแห้งคือเว้าแหละ
มันก็ก้มอยู่ว่าน้องบุญทวีก้มปีบ่เนี่ย
โอ้รถจกพี่น้อง
อืมก้มฮอดเดือนห้าเดือนหกฮอดน้ำฝนเนาะอ๋อ
โอ้
เลิกเติบเลย
ยามพ้นยังสิเต็มในน้ำตู้คำ
เต็มหมด
แม่นเต็ม
โดย
แต่ว่ายามฝนก็เขาได้เฮือนใหม่แล้วเนาะ
ขึ้นขึ้นเก็บขี้เหงื่อขายเนาะพี่น้อง
เขาก็ใส่หลังคา
สะสมเนาะเก็บขี้เหงื่อเผาถ่านขายพี่น้องสู่ชีวิตเลยรอเนาะน้อง
อ่าใส่คาน้องเลยเนาะ อ่า ยังไม่ได้ย้ายขึ้นไปบ่ในวันแรกนี่นะ
แต่ว่าก็ย้ายอยู่หากแต่ว่าก็ยังได้มานอนเผาถ่านอยู่พี้คือเก่า
อืมเพราะว่าเฮาหม่องเผาทานอยู่นี่เนาะ
โดยหม้องทำมาหากินอยู่นี้
แม่นอยู่แม่นอยู่ อืม
แต่ว่าก็มีแต่
แม่นแม่น เนาะเอาน้องบุญทวี
น้องบุญทวีกับน้องน้อยขึ้นไปนอนพู้น
ขึ้นไปนอน โอ้ดีดีดีเนาะ โดยโดย
นางมุนทวีก็จะเรียนหนังสือต่ออยู่บ่ลูกหึ
ถ้ามีโอกาสนะ
ดูว่าอะไรคมเอารู้สึกเลยจากใจเลย
อืมความรู้สึกเฮา
อยากเรียนต่อหรือว่าอยาก
บอกเพื่อนว่าเรียนก็อยากเรียนบ่อยากเรียนก็บอกเพิ่นว่าบ่เรียน
อ่า เอาตามความรู้สึกเลย อืม
ก็แล้วแต่
บ่อยู่
บ่อยากเรียนแล้ว
บ่จะเรียน
โดย
อ่าเนาะว่า
เป็นหยังคือบ่จะเรียน
เข้าไปก็บ่มีไผช่วยคือเก่า
ฮะ
เข้าไปก็บ่มีไผช่วยแม่ตู้คือเก่า
อืม
เข้าไปก็มีไผซอยแม่ตู้
แม่เพิ่นก็อยู่
โดย
เจ้าก็ต้องคิดไป
เฒ่า สอง
ต่อ
อนาคต
เฒ่าเนาะ
ไปเดะ อนาคตเดะน้องเอ้ย เนาะ
อืม
สู้เราซอยไม่เท่ากับบ่เลิกโรงเรียนก็ซอยบ่ได้บ่เสาร์อาทิตย์หรือว่าเลิกโรงเรียนสี่โมงห้าโมงจังซอยเพิ่นก็บ่ได้บ่
คันเฮ็ดเวียกบ่แม่นสี่โมงห้าโมง
เสร็จ
มันก็บ่เต็มที่คือว่าแหละเนาะ
โดย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพิ่นให้เวียกจักโมงหาจักโมงเอ้าว่ามาเบิ่ง
ส่วนมากก็ยามเที่ยง
ยามเที่ยง
โดย เพิ่นไปเอาฟืน
ไปเอาพื้นอยู่ไส
อืม
อยู่ในป่าพู้นแหละ
เอาพื้นอยู่ป่า
โดย
แล้วก็มาเฮ็ดหยังต่อลูกว่ามาเบิ่ง
อ๋อ เผาถ่าน
เผาถ่าน
โดย
ทำการเผาเอาดินถมเนาะนี่พี่น้องเอาดินถมถ่านเนี่ยบ่
แม่นตัดตัดเลยเนาะใส่ใส่หยังตัด
เอาดินถมบ่อนให้บ่
เลื่อยเอา
ถมแล้วก็เอากุบกบ
เลื่อยมือ
เลื่อยเงาะเงาะจังซี่บ่
ไว้แล้วก็
โดย
จักมื้อจังได้ขวัดนี่น้อง
<laughs>
สี่ห้ามื้อพู้นแหละ
สี่ห้ามื้อ
โดย
อืมสี่ห้ามื้อคดเทื่อหนึ่ง
เตาหนึ่ง ใช้เว ใช้จักรถ จำนวนรถ ไล่เป็นรถ พื้นนี่
เลยเป็นล้อนี่นี่ล้อไปแก่นี่ห้าล้อหก
ล้อแนวไล่เป็นล้อนะ
อืม
ล้อ
ห้าล้อหกล้อ
นี่พี่น้องล่อ
โดย
อืม
ใส่ล่อนะไอ้คือไม่แก่มึงนี่
โดย
โอ้ใส่ล้ออันนี้
แม่น
โดยใส่ล้อแล้วแก่เอา
โอ
เว้ลาน้ำกินน้ำอาบแล้วอาบอยู่น้องนี่เอ้ยน้ำอาบน้ำอยู่น้องน้ำกินแล้วไปซื้อเอา
โดย
น้ำกินซื้อเอาเนาะ
โดย
น้ำกินเอากระตุกนี่ไปซื้อเอาน้ำกินเนาะ
โดย
แม่น
โดยบ่
โดย
เราเอาสุกเอาเนาะ
บ่ได้ซื้อ
อืม
ไปเอาอยู่อั่นตลาดโลกเด้เพิ่นปล่อยลง
น้ำนะ
โดย
เอามันกินได้ป่ะจ๊ะ
น้ำประปา
น้ำยัง
น้ำประปา
น้ำประปา
โอ
กินบ่ได้น้ำประปา
้ น้ำประปาเนาะคือน้ำอนามัย
เพิ่นเป่งลงใส่อ่างใหญ่หั้นเด้
โอ้อ่างอยู่ข้างทางหั้นบ่
อื
โดย
โอ
ม
อืม
้
น้ำประปา
อืม
โดย
เอามาหยังเอามาใช้นึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่หรือว่าเอามา
มาใส่นึ่งข้าวกินน้ำ
กินพร้อม
กินน้ำ
กินน้ำประปาบ่
โดย
น้ำประปา
หรือเอ้า บ่แม่นซื้อบ่นี่ฮะ
โดย
ตุก
น้ำ
อืม
ตุกซื่อๆ
ประปา
น้ำประปา
โอ้ตายเลยเนาะ
ตุกซื่อๆเนาะตุกน้ำเอาไว้
เขา
สิไป
เจ็บท้อง
ซื้อเออ
ซื้อจั่งใดแหละซื้อเพิ่นกระตุกหนึ่งเก้าพัน
เก้าพัน
แปดพัน
บ่ค่ะสมมุติว่า
ได้เดี๋ยวนี้
เก้าพัน
เจ้าเอาน้ำประปามากะเฮาก็บ่อยากให้กินเป็นน้ำประปามันก็สกมันบ่ได้สะอาดเนาะ
แม่นมันมันเข้ากองบ่สะอาดปานใดเดะ
โดย
แล้วบัดนี้คะแนนว่านั่นก็เดี๋ยวสิถามเอื้อยเซล่าก็แล้วเพิ่นพอสิซื้อน้ำอันอันน่ะอันเครื่องกรองน้ำให้ได้บ่เพราะว่าเซากึมกับค้าอยู่มันก็ราคาบ่แพงนะพี่น้อง หกพันห้าร้อย มันกรองได้กินเบิดครอบครัวนะ
อ่ามันมีตัวกรองก็สิดีกว่าเนาะ
พอเฮากินเออเฮากินน้ำประปานี่มันบ่ได้สะอาดเด้น้ำประปาเนี่ยมัน
แม่น
ก็แม่นแหละ
อืม
มีคลอรีนมีหยังอีก
หากเฮ็ดหากเฮ็ดจั่งใดบัดมันบ่ทบบ่ทันก็กินอันนี้แหละ
เขาดีเขาใส่ เฮ็ดจั่งใดเนาะมันบ่มี
อืม
โดยมันบ่มี
เนาะ อืม
โดย
เว้าความซื่อว่ามันบ่มี
สิซื้อผู้ก็
อืม
ตุกหนึ่งเก้าพันตุกหนึ่งเก้าพันบัดนี้ก็
มันบ่ทันเนาะ
บ่ทันแลการกินการอยากในครอบครัวเรือนชานลูก
ทุก
แม่นเข้าใจ
เต้า
อ่าตุกหนึ่งเก้าพันซื้อมาซื้อมากะเอามากินเนาะเอามา
อยู่
โดย
กินอย่างเดียวอย่างตุกหนึ่งเก้าพันกีบแบบตุกซาวลิตรนี่กินได้จักมื้อไหมเฒ่า
บ่อย่างก็สองมื้อ
สองมื้อ
โอ้ตุกซาวลิตรนี่กินสองมื้อ
หลายคน
ตุก
โดย
โอ้
สลิดกินสองมื้อ
บัดนี้เดี๋ยวสิปรึกษานำเพิ่นให้เพราะว่าเครื่องกรองน้ำราคาถูกนะบ่บ่อันคำ
โดยโดย
ของสกึมค้ามันก็ได้ใช้ได้เป็นสองสามปี
อืม
คันเบิดก็มีแต่ซื้ออันหัวกรองมันสี่ห้าร้อยบาทมาเปลี่ยนเอา
มาเปลี่ยนเอา
อืม
มันสิดีกว่าเนาะ
แม่นเฮาก็บ่อยากให้กินน้ำประปาเนาะยันเจ็บท้องมันมีสารคลอรีนมีหยัง
แม่นๆ
มีอะหยังมัน
มันสิสะสมไปเรื่อยๆมันสะสมไปเรื่อยๆมันเสีย
โอ้เจ้าบ่อยากเรียน
โดย
อะ
อย่าบ่มีผู้เรียนซอยแม่เฒ่าบ่
โดย
เพิ่นก็ออกมาได้
นึ่งข้าว
อืม
สองปีแล้วเนาะ
ยามเช้านึ่งข้าวยามแลง
อืม
เทื่อแม่ตู้คาไปหั้นไปนี่แล้วก็ให้เพิ่นนึ่งข้าวลุกนึ่งข้าวยามเช้าให้น้องไปโรงเรียน
อืม
อืม
อืมแต่งแต่งอยู่แต่งกินเตรียมให้น้องไปโรงเรียนเนาะ
แต่ละมื้อ โดย
อ้าว
แม่เฒ่านี่
เข้าใจ
ได้บอกบ่หรือเพิ่นเฮ็ดเองแต่ละเทื่อนี่
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นออกโรงเรียนมาแล้วเพิ่นก็รับเฮ็ดเองคือกัน
อื ม
รู้หน้าที่เจ้าของเนาะ
โดย
รับรับภาระตรง
โอ้
ก็มีแต่ว่าแม่ตู้หั้นบอกว่าเจ้าใหญ่แล้วแล้วบัดนี้น้องหั้นมันยังน้อยแล้วแม่ตู้นี่ก็ลางเทื่อของแม่ตู้ก็คนพยาธิพะเยาลางเทื่อก็เจ็บลางเทื่อก็ไข้นั่นนั่นนี่นี่ส่วนหลายพยาธิของแม่ตู้มีแต่มันเป็นปวดจั่ง
นี้ไว้
อ
ซี้นะแล้วก็ว่าแม่ตู้นี่ค้ำพาคาแบกบ่อยากรอด
ืม อืม
คันบ่อยากรอดแล้วจั่งซั้นแล้วออกมาแล้วก็มีแต่ว่าเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งนึ่งข้าวเป่าไฟเลยหาให้น้องให้นุ่งกินซักผ้าซักแพรให้น้องให้นุ่งนี่แม่นเราเป็นผู้คนซักเอง
อื ม
อืม
เออรับภาระน้องสามคนนั่นแม่นเรา
อืม
อืมอืม
นึ่งข้าวเทื่อกะคันแม่ตู้อยู่ดีมีแรงแม่ตู้ก็นึ่งซอยเทื่อคันเจ็บคันไข้แล้วก็แม่นมอบให้เพิ่นเป็นผู้นึ่ง
โดย
โดย
เพราะว่าน้องสามคนเฮ็ดหยังบ่เป็นนี่มันยังน้อย
อืม
น้องบุญทวีไปหับไปส่งน้องบ่หรือเขาไปเอง
ลางเทื่อก็ให้เขาย่างไปเองบ่มีรถ เออเพราะว่า
ปะโตไกลเติบได้เนาะ
โดยลางเทื่อผู้หนึ่งหันผู้เฮียนห้องปหาเทื่อขี่รถถีบ
อืมช่องกัน
อืม
เขา
เนาะ
บ่ขี่ผู้เดียวเพื่อนสอนบ่ได้
อื ม
เออผู้น้องสองคนคันบ่มีรถนำส่งก็แม่นได้ขาด คือบางสองสามมื้อนี่ก็ขาด
อื ม
ก็บ่ได้ไปเพราะว่าบ่มีรถส่งเรา
ลอย
เพราะว่ารถพอตู้คันเดียวมัน
อืม
อืม
ก็เพ่ๆห่างๆหันเดก็แป้งวางกี่นี่
โอ
แป้งแป้งพ้อประตูไปส่งน้อง
แต่ละเช้าแม่นพอตู้ไปส่งแล้วก็ไปรับ
อืม
บัดรถเพ่แล้วก็แม่นบ่ได้ไป
อืม
โดย
อื
เขาย่างมา
ม
ย่างมา
ไกลบ่
ใกล้แล้วหลักแปด
หลักแปดหลักแปด
ไปเรียนอยู่โรงเรียนหลักแปด
โอ้ไกลเนาะ
โดย
ไกลเติบ
ป๊าโต
ใกล้
พี่น้องขี่รถถีบไปก็บ่ได้บ่
รถบ่มีนาที
บ่แล้ว
รถจักรห้าง
รถถีบบัด
รถรถถีบกับรถถีบคันเดียวก็อาศัยแต่ ผู้
ผู้ผู้ผู้หานั้น
ห้องปหา
อ๋
เนาะผู้ผู้หานั้น
โดย
อ
แต่ว่าห้องปหาแล้วก็สอนบ่ได้เด็กน้อยสองคนนั่น
อืม
ก็ขี่ไล่แต่เราผู้เดียวสินะ
ยังน้อยอยู่ก็ต้องได้ไปส่งเนาะขี่รถถีบ
แม่น
โดย
ไปก็บ่ได้อันตรายเนาะ
แม่นแม่นรถกลายได้แถวหลักแปด
อืม
รถหลายรถหลาย
อันตรายเลยเบิ่งเด้อเนาะ
น้องบุญทวีไปจากซอยแม่เฒ่า ดูแลน้อง
อืม
โดย
ก็บ่อยากเฮียนบ่ลูก
บ่
หึ
บ่
เจ้าเฮียนบ่ได้บ่ตอนเจ้าเฮียนน่ะ
เที่ยวเรียนบ่ได้ เขา
เฮียเฮียนได้ที่เท่าใดตอนน่ะ
นักได้ที่สิบสามแล้วก็ที่สิบนะ
ที่สิบสามที่สิบ
เออปานกลางปานกลางกับ
อืมกลางกลางเนาะ
ปานกลางเนาะ
บ่ขี้เหร่อืม
ก็โอเค
แต่ว่าก็คือจำเป็นเนาะมันเฮ็ดจั่งใดแบบว่าคันบ่ช่วยแม่เฒ่าก็บ่มีคนหา
อืม
อ่าเงินคำ
แม่น
ข่อยตะกี้คือแล้วอยู่มสามออกออกไปทำงานซอยแม่ให้แม่ผัด อันเฮาไปเป็นเอื้อกกนะตู่คำ
โดย
ไปหาเงินซอยแม่ให้อยากให้น้องเรียนหนังสือเนาะข่อยตะกี้
แม่นแม่น
ก็สิคือกับน้องบุญทวีนี่แหละ
แม่น
สามคนคือกันติ
แม่นแต่เซากึมผัดก็เฮียนเก่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เดียวออกแต่ว่ามันจำเป็นคนเฮามันเขาจะโคชโออกน้องบุญทวีเนาะ
อืม แม่นจำเป็นคือแบบ
โดย
คนหายามเวลามันจำเป็นก็ต้องก็ต้อง
นี้เลยเนาะ แม่น เข้าใจเนาะ
ตามสภาพแม่นแม่นแล้วหนึ่งมา
อ่าน้องบุญทวีกะสำเสาหลักเลยล่ะ
ครอบครัวขาดเคินเฮาสิมันยากเด้บ่ทำไป
แม่น
มันสิไปคือคนอื่นคิดบ่ได้
โดย
เดี๋ยว
ยากแล้วเออบ่แม่นบ่ยาก จังว่าก็ไล่เพิ่นนี่แหล้วออกมาซอยนี่ก็จังว่าพอใครแหน่
พอบรรเทาหน่อยเนาะ
เพื่อน โดยเทื่อไปเอารั้วเอาปืนก็พอได้ให้เพื่อนนี้ไปซอยแก
ซอยชุกซอยยุซอยดันมากเลยเนาะ
อ่า โดยแม่นก็สองคนกับผู้นี้แหละ
อืม
เพราะว่าคันวันเสาร์วันอาทิตย์จังแม่นพวกสองสามคนหันไปซอยน้อยๆน้อยๆหั่นแหละ ก็บ่ได้ยาก
โอเคสัตว์เฮาก็สิให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งคลิปนี้เพิ่นสิซอยจังใดอิหยังกะ
โดยจังว่าเอ่อ
แล้วแต่บุญเนาะ
โดย
โดย
โดยจังไดก็ขอหั้นแหละผู้เพิ่นอยากซอยก็ เพิ่นก็อยากซอยเต็มที่หากแต่ว่าเฮ็ดจังไดมันครอบครัวของผู้ขามันก็ขาดขาดเขินๆแล้วก็อันหนึ่งอันสองมามันก็บ่มีไผเป็นผู้ใหญ่มีแต่สอง คนผู้เฒ่าๆนี่แหละหากินเออพ่อเฒ่าผู้นั้นเราก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาคือกัน
โดย
อาศัยว่าให้น้องบุญทวีนี่เราออกมาแล้วก็พอได้เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเรา
อืม
เออนึ่งข้าวซักเครื่องให้น้องแต่ละเช้าแต่ละ
อืม
โดย
แลง
เว้าบ่เก่งบ่คือไม่เป็นถามว่าว่ามันรู้จะยินเสียงนี่
ตัดไม้ตัดพื้น
จัง
หึ
นี่แหละเนาะอืมหาเงินเผาถ่านนี่แหละ
จังเป็นคนจังซี่
แม่
เบิ่งอยู่ในไสก็แม่นจังซี่
เดี๋ยวคนบ่ค่อยปะ
คนบ่ค่อยปากค่อยเว้า
อืม
โดย
โดย
อืมแต่เราก็ดีเก่งได้เนาะ
โดย
อันช่วง
ตัดไม้นี่โอ้ยเมื่อยแท้
ช่วงเราพาไปกินข้าวกินน้ำเนาะ ถามหยังกินหยังก็ได้นะสบายสบายน้องบุญทวี
แม่น
โดยผู้น้องก็คือกันก็บ่มักปาก
เออ
อื
มักเว้า
อืม
ม ผู้น้องผู้ชายบอกผู้หญิง
แม่นผู้ชายผู้ชายหั่นผู้ที่มีสามคนทั้งเพื่อนนี่
อ๋อ
อืม
สี่แล้วผู้หญิงผู้หลานั่น
ลูกน้องหล่าอะไรเป็นผู้หญิงอื
อืม
โดยน้องหลาแล้วเป็นผู้หญิง
ม โดยโดย
อืม
แม่เขาอยู่เมืองไทยพุ่น
แม่ก็บ่ส่งเงินส่งคำให้บ่ซะ
โอ้
บ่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 เขาบ่ได้ส่ง
เพิ่นเพิ่นปะเลยบ่โดนได้นี่
ป้าเลย
คือบ่ส่งมาให้ลูกให้เต้าเนี่ยถามได้เป็นหยัง
อืมของจักแล้วเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นคือกัน
มัน
เพิ่นมีครอบครัวใหม่ไป
แบบลูกไผ่เด้
เพิ่นเพิ่นมีแล้ว
จากเนาะ
เนาะสาวกึม
อืมฮึ
แบบลูกไผ่ของแม่เฒ่าแม่แม่ตู้นี่เด้
อืม ลูกไผ่บ่
เขาย้านแบบว่า
ลูกไผ่
แล้วแล้วก็แล้วเลยนะบ่แม่นบ่แม่นลูกแม่ตู้ใด
เอาบ่แม่นลูกสาว
โดยแล้วแล้วแล้วเลย
เออบัดพ่อเพิ่นได้ซะ
พ่อเพิ่นก็เออไปหาเหตุการณ์เหตุงานแถวหลักสี่หลัก ห้าเทื่อเพิ่นก็ออกมาหาลูกเพิ่นเทื่อเพิ่นก็นอนอยู่เรือนหมู่เรือนคู่เพิ่นอยู่พุ่นแหละ
บ่ได้เงินนะซะ
อืม
บ่มีไผให้จักคนดอก
คือบ่มาแบบว่ามาซอยเจ้าเฮ็ดอย่างนี้แล้วก็ให้น้องบุญทวีได้เรียนต่อหั้นนะ
อืม
บ่บ่มีเขาบ่ได้ซอย
บ่มาเนาะ
บ่บ่มา
มีแต่ปะหลาน
สาธุผู้ขาบ่ได้หาเว้าตัวนี้ผู้ขาเว้าความจริงลูกสี่คนนี่ผู้ขาเลี้ยงในหัวอกผู้ขาเองเบิด
อืม
เลี้ยงมาแต่ยังเล็กยังน้อย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ
โดย
อื
อืม
ม
เลี้ยงมาแต่น้อย
ก็คือว่าเลี้ยงได้ใช้ได้เบิ่งก็คือหลานเนาะ
โดย
ลูกนี่ผู้ลูกของมันในท้องนี่ บ่เบิ่งเลย
แต่แม่เขาลงเฮือนไปแม่เขายังบ่เคยได้สั่งลูกสั่งเต้าถามติ
ไปเนาะ
บ่น้องบุญทวีเพิ่นบ่ได้สั่งเจ้าบ่ลูก
อืม
บ่
เพิ่นตอนเพิ่นไปจากเจ้าเพิ่นก็ อ่าเจ้าเห็นอยู่บ่
บ่เห็นนะ
แม่เจ้า ฮะ
จักไปยามใด
หลักไป
บ่เห็น
โดย
หลักไปนี่ปลาลูกเนาะ
โดย
ลักไปนี่ป้าลูกนี่ป้าผั
อืม
เพิ่นเพิ่นหนีได้อายุจักปีแล้วน้องบุญทวี
ว ห่วยสามสี่ห้าปีแล้วได้
โอ
โอ
ไป้
สามสี่ห้าปี
้
แต่น้องบุญทวีประมาณแปดปีบ่
ประมาณนั้นแหละ
เจ้า
โดย
อืม
เจ้าจื้อได้อยู่บ่
จำบ่ได้มันนั่นแหละ
มันอยากลางๆเลยเนาะลางๆมัวๆ
โดนแล้ว
ฮ่า
แล้วอ่ะเฮากะ อ่าจำเป็นสิ่งดีๆให้แหละไม่ต้องคิดหลายหรอกเนาะ
อืม
เนาะ
คือสิ เพิ่นบ่กลับมาได้แหละ
เพิ่นอาจเพิ่นอาจจะมีเหตุผลของเพิ่นฮับบูเนาะ
แม่
เนาะบ่คำเนาะ
โดย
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 โอเคบ่รบกวนส่ำนี้แหละเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โอเค
โดย
เดี๋ยวคะแนนแจ้งคดีแล้วก็สิมาแจ้งใหม่เด้อ
โดย
อ่าพิจารณาใหม่
เอา
โดย
เนาะอ่าสบายดี
โดยสบาย
เอาสบายดีน้อง
สบาย
ดีสบายดี
บุญทวีแม่ตู้เด้อ
อยู่ดีมีแฮง
ใจหลายๆ
โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเซากึม
เป็นกำลังใจให้คือเก่า
เก่า
มาก็ได้ยินคนเราหลายสิ่งหลายอย่างกะแต่อีต้นพ่อพี่น้องเอ้ยขาดเคินหลายอย่างเนาะ
มามีเวลามาใหม่
น้องบุญทวีเด็กกตัญญูที่ไปซอยแม่เฒ่ามีแต่เพิ่นเป็นเสาหลักของครอบครัวกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่น
ค่อยว่าเนาะวันนี้ก็ ใหญ่มา
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีภาคส่วนใดอยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะยินดีเฮาไปจะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ
ฮู้แล้วพี่น้องน้อง
ช่วยเหลือน้องบุญทวีเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ
น้องสองปีแล้วน้องไปตุ
อันใดที่ขาดเคินหรือผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นอยู่ อยากช่วยเหลือมาได้ก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เสากึมก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน
เบิ่งน้องส่งน้องเฮียนกับพ่อเพิ่น
ฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเสากึมเนี่ยพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี